สอนวิธีการปัดหน้าจอขึ้นแบบนี้ให้เป็นการเรียก Gemini หรือว่าปัดหน้าจอขึ้นแบบนี้ให้เป็นการแคปหน้าจอทำยังไงไปดูกัน
และแอปที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือแอป Good Lock แอปนี้ กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีคำว่า OneHandOperation Plus เรากดดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรากดไปที่แอปนี้ จากนั้นกดเปิดตรงนี้มันจะบอกแถบด้านข้างที่เราสามารถปัดได้ ซึ่งอันนี้เราจะสามารถปรับได้ สาม แบบด้วยกัน ก็คือปัดตรงๆ ปัดเฉียงขึ้น แล้วก็ปัดเฉียงลง ซึ่งอันนี้เราสามารถทำได้ทั้งสองฝั่ง ถ้าแต่ละฝั่งเนี่ยเราสามารถตั้งค่าให้แตกต่างกันก็ได้ แล้วว่าจะตั้งค่าให้เหมือนกันก็ได้ เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แต่ตอนนี้เราจะตั้งค่าจากฝั่งซ้ายก่อน แต่เป็นการตั้งค่าการทะแยงขึ้น อันนี้ผมจะตั้งค่าให้เป็นผู้ช่วย แอปผู้ช่วย อันนี้พอตั้งค่าปุ๊บ เราสามารถลากขึ้นทะแยงขึ้นแบบนี้ได้เลย ปุ๊บ แบบนี้ก็จะเรียก Gemini ออกมาแล้ว จากนั้นการทะแยงลง ส่วนใหญ่ผมจะตั้งค่าให้มันเป็นการปิดหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปิดหน้าจอแบบนี้ได้เลย ซึ่งเวลาเราลากลงมาแบบนี้ปุ๊บ มันจะเป็นการล็อกหน้าจอแบบนี้ ถ้าเราตั้งค่าครบเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด หก คำสั่ง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้เพิ่มเนี่ยกดเพิ่มตัวจัดการตัวนี้ เพิ่มปุ๊บ อันนี้มันจะเพิ่ม area ฝั่งสีม่วงเนี่ยจะเป็นฝั่งด้านบน ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็สามารถเพิ่มได้อีกฝั่งละ สาม คำสั่ง รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยสิบแปด คำสั่งด้วยกัน แล้วนอกจากนี้เรายังสามารถตั้งหน้าตาของลูกศรที่มันลากมาแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งปกติลากออกมาจะหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งผมไม่ชอบ ผมเลยไปเปลี่ยนเป็นลูกศรที่สามปุ๊บ หน้าตาที่เวลาลากมาจะเป็นแบบนี้แทน ถ้าเป็นลูกศรที่สองลากมาจะเป็นแบบนี้ และแบบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ด้วยกัน ถ้าใครชอบแบบไหนก็ไปสามารถเลือกได้เลย ซึ่งอันนี้สามารถปรับขนาดได้ด้วย อันนี้ก็จะใหญ่เลย ส่วนลากไปทางนี้ก็จะเล็กนิดเดียวแบบนี้ แล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วย
แล้วคลิปหน้าจะมีทริคดีๆอะไรมาบอก ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย เราเจอกันคลิปหน้า